สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ร่วมกับ เจ เอส แอล Global Media เสนอ เกมกำแพงซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่า ขึ้นชื่อว่าเกมกำแพงซ่าในการเปิดตัวพิธีกรในแต่ละวันเนี่ยมันต้องซ่าและก็ต้องได้ใจคนที่ดูอยู่ทางบ้านใช่ไหมครับ คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นว่าผมแต่งตัวแบบนี้แน่นอนครับเป็นพระเอกของหนังเขาเรียกว่าหนังกำลังภายในของเมืองนอกวันนี้เช่นเดียวกันนะครับหัวหน้าทีมทั้งสองทีมของผมเนี่ยก็เป็นในระดับพระเอกเหมือนกันอ้าวไปพบกับหัวหน้าทีมทั้งสองคนกันเลยนะครับคุณซันและคุณพระกง
วันนี้ฮะ มาแล้วฮะ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับคุณซันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคกุ้งครับ จำกันได้คุณซันเนี่ยพระเอกช่องเจ็ด
ครับ ครับผม
ผมไม่สงสัยอะไรคุณพระเอกช่องเจ็ด
ครับ
แต่คุณพระเอกช่องอะไรครับ
ล่าสุดไปเล่นมาเล่นที่ช่องแคบมานะครับผม
เป็นยังไงครับช่องแคบ
โอ้โห
เป็นยังไงฮะ
แสดงลำบากมากเลย
อ่ะฮะ
ตอนเล่นบทบาทตรงเนี้ย
ทำไมช่องแคบ
โอ้แคบมาก
โอ้โห
กว่าจะแถออกรูได้เออ
เดี๋ยวก่อน ลูกทีมซ่าพอไหมกำแพงซ่าของเรารูปแบบใหม่มันไม่เหมือนเดิมนะครับ
ผมบอกก่อนเลยดีกว่าลูกทีมของผม
อืม
น้องๆคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านถ้าชอบเต้นดูไว้เลย
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
เพราะว่าสองคนนี้เป็น choreograph ให้ศิลปินไทยและกำลังจะ go inter ไปเป็น choreograph สอนท่าเต้นกับนักเต้นเกาหลี
โอ้โห
โอ้โห
คอร์สเรียนเป็นหมื่นแต่นี้เขาเต้นให้ดูฟรีครับผม
ดูฟรีนะ
ดูฟรีครับ
เอ้า
ไปเจอเขากันเลยดีกว่าครับคุณก้อยกับคุณขวัญ
ทีมสีแดงคุณก้อยและคุณขวัญสองสาวจากทางบ้านผู้มีความใฝ่ฝันว่าจะมาเต้นผากำแพงซ่ากับเรา
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอหรือไหมอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหม
น้องน้องน้อง น้อง น้อง
หยุดหยุดอะไรฮะ
ไป choreograph ออกแบบท่าเต้นให้ศิลปินเกาหลี
เออต้องเกาหลีมันต้องมี step ไหมเหรอ
มามาอะไรมาอะไรมาอะไรนี่ถ้าดูแบบท่าเต้นของเขาแล้วเนี่ยลูกทีมคุณเป็นยังไงคุณซัน
ครับ ของผมก็บอกไว้เลยครับไม่ธรรมดาอันนี้เขาเต้นใช่ไหม go inter
ใช่ใช่
ครับผม
ของผมนี่เป็น stunt ครับตอนนี้กำลังจะ
อุ้ย
go inter
เป็น stunt
ใช่ไม่ว่าจะเป็นตกตึก
ตกตึก
โอ้โห
รถชน
โอ้โห
รถชน
ขี่ม้า
ขี่ม้า
โอ้โห
เล่นมาหมดแล้ว
เล่นมาหมดแล้วนะ
ฮะ
โอ้ขอดูหน่อยครับผมอยากเจอมานานแล้ว
ถ้างั้นไปพบเลยครับกับคุณแจนและคุณอ
ทีมสีน้ำเงินคุณแจนสาวสตันพาน้องรักคุณอู่สาวสกอยผู้น่ารัก
ู
<laughs> มาดูว่ากำแพงซ่าของเราจะต้านทานพวกเธอไหวไหม
โอ้โห ตีลังกาไหม โอ้โห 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 ตีลังกา โอ้โห
เลิก
ถ้าเน่เป็นไงเป็นไงฉีกขาฉีกขา
พี่พี่ยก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 
ลูกทีมผมโทร
เออเดี๋ยวนะฮะนี่พี่ก็เป็นสตันเหรอครับ
ครับผม
โอ้โห ผมว่าเป็นสตันไม่พอให้แกไปตามหาสติสตังแกก่อนแล้วกันนะฮะ
นี่นี่
คุณแจน
ครับคุณแจนเป็นสตัน
อันนี้คุณแจน คุณแจนเป็นสตัน
ใช่
แล้วคุณอูล่ะ
ใช่
คุณโอ
เป็นโบโซกับเป็นนักกีฬาเคนโด
อ่ะวันนี้ทั้งสองทีมจะต้องมาแข่งขันกับเรา ทีมไหนนะครับผ่านสามกำแพงแล้วมีคะแนนมากที่สุดเป็นแชมป์ของเราในวันนี้ รับไป หนึ่งหมื่น แล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นอีก หนึ่งหมื่น จาก Nature Gift วันนี้นะครับทางเกมกำแพงซ่าได้เตรียมกำแพงที่เกี่ยวข้องกับการฝึกวิทยายุทธของพวกคุณ เพราะฉะนั้นแล้วกำแพงแรกที่ผมจะให้พวกคุณเล่นนี่มีชื่อกำแพงว่ากำแพงขาแข็ง
อะไรนะฮะ
อะไรอะไรแข็งนะฮะ
กำแพงขาแข็ง
อ๋อ
อ๋อขาแข็ง
ทีมสีแดงจะต้องเล่นก่อนใครจะเป็นคนเล่นสีแดงครับ โอ้โห
โอ้โห
สุภาพบุรุษค่ะ
สุภาพบุรุษนะหัวหน้าทีมเล่นก่อน
หัวหน้าทีมค่ะหนู
อ่ะคุณพระ
โดนสองลุมหนึ่งผมเล่น
ให้หัวหน้าทีม
คุณพระกุ้งเล่น lifeguard ขออุปกรณ์เสริมเชิญใส่เลยครับเชิญใส่
เลยก็ได้มา อะไรฮะเนี่ย
เป็นอุปกรณ์ช่วยครับ
เดี๋ยวนะฮะ
ครับ
คือช่วยช่วยให้ยากขึ้น
อุปกรณ์ช่วยหรืออุปกรณ์ถ่วงครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ถ้าเกิดผมผมพลาดพลั้งตกไปในบ่อ
ไม่ต้องห่วง
ล่วงมิดบ่อเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหเกือบสิบเกือบยี่สิบโลอ่ะโอ้โหหนักมากอ่ะ
นี่แหละการฝึกวิทยายุทธถ้าพร้อมแล้วเชิญที่
โอ้โห
play area
ไป
พยุงหน่อยพยุงหน่อย
เดี๋ยวจับขาเลยจับขาพยุงเลย
เออ ลองยกแข้งยก
ผมจะโดดให้ฉิวเลยคอยดู
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ภาพช้ามาเลยครับกำแพงนี้ครับคุณพลากุ้งเห็นแล้วถึงกับตกใจครับเพราะจากภาพที่ต้องกระโดดในขณะที่มีถุงทรายหนักอึ้งถ่วงขาแบบนี้และแล้วครับชะตากรรมของพระกุ้งก็ขาดลงเมื่อกำแพงมาถึง ดูเถอะครับกลับไม่ได้ไปไม่ถึงติดคารูให้กำแพงกระเตงไปกลางสระแบบนี้แม่ช่างน่าเวทนาจริงๆหัวหน้าทีมทีมนี้
สรุปแล้วนะครับสีแดงนะครับร่วงไม่ได้คะแนน
พี่เกฟครับ
ครับ
แต่ผมมีคำถามครับ
มาที่สีน้ำเงินแล้วล่ะ
คือทำไมตอนทีมสีแดงเนี่ย
ครับ
ยังถามเลยว่าให้ใครเล่นก่อน
เออ
ทำไมทีมผมไม่เห็นมีใครถามเลยฮะ
ผมจับมัดขาเลยอ่ะ
นี่อะไรฮะเนี่ยให้ใส่ก่อนเลย
คุณเขาเป็นหัวหน้าทีมเขาเล่นก่อนคุณเป็นหัวหน้าทีมคุณก็ต้องเล่นก่อน
ฮะ
แต่ทีมคุณได้เปรียบแล้วเพราะว่าถ้าคุณผ่านกำแพงนี้ไปได้คะแนนทีมคุณนำเลย
อ๋อ ครับ อ่า
นะพร้อมนะ
ได้ พร้อมครับแต่ยังไม่ได้กำลังใจจากท่านผู้ชมเลยครับขอบกำลังใจหน่อย
ต่อต่อต่อ พร้อม
แค่นี้ผมก็โอเคแล้วโอเคโอเค
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
หนักมาก
อ้าว ลองกระโดดขยับแข้งขยับขาเนี่ยอ่า
มา โอ้โหโอ้โห
พร้อมนะ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง กำแพงนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ต้องกระโดดแต่ก็ต้องนอนยกขาที่มีถุงทรายหนักอึ้งผูกติดอยู่แบบนี้ครับคุณซันของเราครับนอนราบกับพื้นยกขาขึ้นแม่เกือบจะชนรูครับแต่ก็รอดมาได้แบบรูดรูดถูถูกันมา ช่างเป็นหัวหน้าทีมที่หน้าตาดีแถมมีดวงด้วยนะเนี่ยคุณซัน
แต่คุณแต่คุณพระกุ้งทีมสีแดงของคุณยังมีโอกาสตีตื้นเพราะรอบหน้ายังมีกำแพงคู่และกำแพงทีมเหลืออยู่อีกพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเกมกำแพงซ่า